No turning back now.
เป็นภาพยนตร์ที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นภาคต่อ เนื่องจากว่าเรื่องราวของนักบินหนุ่มมือฉกาจจากยุค แปดสิบ มันก็น่าจะจบสมบูรณ์ในตัวของมันแล้ว ทันทีที่ได้เห็นภาคต่อก็ต้องบอกตามตรงว่ารู้สึกหวั่นใจเล็กน้อย เพราะอย่างที่เรารู้กันว่ามันก็มีภาพยนตร์จำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่ดันทุรังสร้างภาคต่อออกมาแล้วมันไม่ดีเท่ากับภาคแรก แต่หลังจากที่ผมได้ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้มาแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่ามันเป็นภาคต่อที่สมศักดิ์ศรีจริงๆ แต่มันจะรักษาเอกลักษณ์เดิมไว้ได้มากแค่ไหน แล้วเรื่องราวใหม่ๆที่ใส่เข้ามามันจะน่าสนใจเท่าเรื่องเก่าหรือเปล่ามาร่วมติดตามกันได้ในความรู้สึกหลังดู สาม คำ สาม นาทีกับ TopGun Maverick ฟ้าเหนือฟ้าภาค สอง ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่หลงไหลในวัฒนธรรมยุค แปดสิบ ของอเมริกามาก พวกแฟชั่น ทรงผม รถยนต์ และแน่นอนแนวเพลงที่ใช้ synthesizer เป็นเครื่องดนตรีหลัก หรือที่เราเรียกมันว่า synth-pop เพราะงั้นใน TopGun ภาคแรกผมเลยได้รับอรรถรสและอารมณ์ของยุค แปดสิบ แบบเต็มๆก็แง่นะ เพราะว่า TopGun ภาคแรกนี่ถือเป็นหนึ่งในความคลาสสิกแห่งยุค แปดสิบ เลย ซึ่งพอมาเป็น TopGun Maverick ที่ถูกสร้างในช่วงยุคปลายๆ สองพันสิบ เนี่ย ผมก็ไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวหนังมันจะต้องเอากลิ่นอายเดิมๆจากช่วงยุค แปดสิบ กลับมา ซึ่งสิ่งที่ TopGun Maverick นำเสนอออกมาก็ต้องบอกว่าเกินความคาดหมายอยู่พอสมควร หลายๆอย่างที่เคยเห็นใน TopGun ภาคแรกในภาคนี้ก็ยังคงใส่ไว้เหมือนเดิม เช่นดนตรี การตัดต่อ หรือแม้แต่บรรยากาศภายในเรื่อง ที่ยังคงให้กลิ่นอายจากช่วงยุค แปดสิบ อยู่ แม้มันจะไม่ชัดเหมือนภาคแรกก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าตัวหนังมันจะมีดีแค่การเอาของเก่ากลับมาทำใหม่ เพราะมันก็ยังได้ฝากรสชาติใหม่ๆที่เร้าใจไม่ต่างจากภาคแรกไว้ด้วยเหมือนกัน ด้วยความที่ TopGun ทั้งสองภาคมันจะดำเนินเรื่องผ่านตัวละครพีทมิเชลหรือว่า Maverick ทำให้เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องจะผูกติดอยู่กับตัวละครนี้ ซึ่งเมื่อเราย้อนไปในภาคแรกหากอ้างอิงอายุของนักแสดงอย่างทอมครูซในตอนนั้นตัวละคร Maverick จะมีอายุประมาณ ยี่สิบ กลางๆทำให้รสชาติของหนังภาคแรกที่ได้มันจะมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ค่อนข้างสูง เราจะได้เห็นความกระตือรือร้น ความไร้เดียงสา แล้วก็ความหุนหันพลันแล่นของชายหนุ่ม แต่พอมาเป็นภาคสอง อารมณ์ที่ได้มันจะต่างกันออกไปจากความกระตือรือร้นจะกลายเป็นความเรียบเฉย จากคนที่เคยไร้เดียงสาก็จะกลายเป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้น และจากความหุนหันพลันแล่นก็จะกลายเป็นความสงบนิ่ง เนื่องจากว่าตัวละคร Maverick ใน TopGun ภาคนี้อายุแกก็ไม่ใช่จะน้อยๆแล้ว เพราะมันเป็นเหตุการณ์หลังจากภาคแรกประมาณ สามสิบ ปี ทำให้รสชาติที่ได้จาก TopGun Maverick จะมีความแตกต่างออกไปจากในภาคแรก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่านี่คือภาคต่อที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แม้ผมจะได้บอกไปในช่วงต้นวิดีโอว่าโดยส่วนตัวแล้วผมว่าเรื่องราวของ TopGun มันจบสมบูรณ์ไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่หากอ้างอิงตามเนื้อเรื่องจริงๆ มันก็พอมีเรื่องราวให้ขยายออกไปได้อยู่ ซึ่ง Top Gun Maverick ก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลและก็ดีเยี่ยม ทั้งการนำปมเรื่องราวของกูสเพื่อนซี้ของ Maverick มาขยี้ต่อผ่านตัวละครรูสเตอร์ที่เป็นลูกชายของกูสความสัมพันธ์กับไอซ์แมนหลังเหตุการณ์ในภาคแรก หรือแม้กระทั่งชีวิตรักส่วนตัวของ Maverick ที่ถึงแม้ในใจผมจะเสียดายที่ไม่ได้เห็นเคลลี่แม็กกิลิสกลับมารับบทชาลีจากในภาคแรก แต่การที่ตัวหนังได้อีกหนึ่งสุดยอดนักแสดงหญิงจากช่วงยุค แปดสิบ อย่างเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่มาเล่นเป็นคนรักของ Maverick ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะงั้นผมยืนยันครับว่า Top Gun Maverick คือภาคต่อที่ยอดเยี่ยมและสมศักดิ์ศรีของ TopGun ภาคแรก หนังสุดคลาสสิกจากช่วงยุค แปดสิบ แน่นอน Top Gun Maverick คืออีกหนึ่งหนังดีมีคุณภาพประจำปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยคุณภาพของงานเสียง การตัดต่อ งานภาพที่ทำให้ฉากแอคชั่นมีความตื่นเต้นและก็ความบันเทิง อีกทั้งในเรื่องของความดราม่าตัวของหนังก็สามารถเล่าออกมาได้ดีไม่แพ้กัน แถมมันยังคงกลิ่นอายจากภาคแรกไว้อย่างครบถ้วน พร้อมกับใส่เรื่องราวรสชาติใหม่เข้าไปได้อย่างลงตัว ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงได้รับคำชมจากนักวิจารณ์อย่างล้นหลาม เพราะงั้นใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปดูดีไหม ผมเชียร์สุดใจครับว่าให้คุณตีตั๋วไปดู แต่เพื่อความอินแบบเต็มอรรถรสเนี่ยก็ควรดูภาคแรกไปก่อน จะได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์ต่างๆ ส่วนใครที่ดูแล้วก็มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงกับ Top Gun Maverick โดยหากคิดว่าส่วนไหนของคอมเมนต์มีการสปอยก็รบกวนใส่ข้อความเตือนท่านผู้ชมคนอื่นๆไว้หน่อยแล้วกันนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่รับชมถึงตรงนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ